สวัสดีค่ะ มาม่าเองค่ะ มาพบกับมาม่ากันเป็นประจำเหมือนเช่นเดิมนะคะ วันนี้มาม่าจะมาชวนทำห่อหมกค่ะ แต่วันนี้เราจะไม่ต้องใช้วิธีการนึ่งหรือว่าย่างนะคะ เราจะใช้แค่กระทะใบเดียวนะคะ ก็สามารถทำห่อหมกเอาไว้ทานกันได้แล้วค่ะ รสชาติก็หอมอร่อยเหมือนห่อหมกที่เราใช้นึ่งหรือว่าใช้ย่างกันเลยนะคะ แถมมีกลิ่นใบตองหอมๆ โดยที่เราใช้ใบตองแค่นิดเดียวค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมและวิธีการทำกันเลยค่ะ วันนี้มาม่าจะใช้เนื้อปลาช่อนในการทำนะคะ จะแบ่งเป็นเนื้อปลาช่อนที่หั่นเป็นชิ้นๆ แล้วก็ปลาช่อนที่เราบดจนละเอียดเรียบร้อยแล้วค่ะ จากนั้นเราจะใส่พริกแกงเผ็ดตามลงไปค่ะ สูตรที่มาม่าใช้วันนี้จะค่อนข้างเผ็ดนะคะ พริกแกงก็ตำเองค่ะ เพื่อนๆก็ปรับรสเพิ่มเอาตามความชอบได้เลยนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่ไข่ไก่ตามลงไปค่ะ ตามด้วยน้ำตาลปี๊บสักประมาณครึ่งช้อนโต๊ะ จากนั้นเราก็จะใส่น้ำกะทินะคะ วันนี้มาม่าใช้เป็นกะทิสำเร็จรูปเหมือนเดิมค่ะ ใส่ลงไปได้เลยนะคะ เดี๋ยวส่วนผสมทุกอย่างมาม่าจะใส่ไว้ให้ด้านใต้คลิปค่ะ เดี๋ยวเพื่อนๆไปติดตามดูเพิ่มเติมกันได้นะคะ หลังจากที่เราใส่กะทิเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะใช้วิธีการคนนะคะ วนไปในทางเดียวกันแบบนี้ค่ะ จนกว่าจะได้ความข้นนะคะ ประมาณนี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะ จากนั้นมาม่าจะตักไปส่วนหนึ่งนะคะ ไปทำให้สุกแล้วก็ชิมรสชาติก่อนที่จะปรุงเพิ่มด้วยน้ำปลาค่ะ เพราะว่าพริกแกงเนี่ยเขามีความเค็มอยู่แล้วนะคะ มาม่าจะชิมรสชาติก่อนค่ะ แล้วจึงเติมน้ำปลาเพิ่มลงไปค่ะ เสร็จแล้วเราก็คนผสมให้เข้ากันดีจนกว่าจะมีความข้นเหนียวนะคะ ได้ประมาณนี้นะคะ ก็ใช้ได้แล้วค่ะ ขั้นตอนวิธีการทำในการผสมเนี่ยใช้เวลานิดเดียวเองนะคะ ไม่นานเลยค่ะ ถ้าเราใส่ส่วนผสมสัดส่วนค่อนข้างพอเหมาะนะคะ จากนั้นเรามาเตรียมหน้ากะทิที่เอาไว้หยอดด้านบนนะคะ มาม่าจะใช้เป็นน้ำกะทิ 50 มิลลิลิตร แล้วก็แป้งข้าวเจ้า 1 ช้อนโต๊ะ คนผสมให้เข้ากันแค่นี้เองค่ะ เสร็จเรียบร้อยก็พักไว้ก่อนนะคะ ขั้นตอนต่อมาค่ะ ตั้งกระทะนะคะ ใช้ไฟอ่อนมากๆค่ะ แล้วใส่ผักตามที่ชอบลงไปนะคะ วันนี้มาม่าก็จะใช้เป็นใบโหระพาค่ะ จากนั้นเราก็นำเอาส่วนผสมของเราใส่ลงไปค่ะ กะเอาพอประมาณอย่าให้หนาเกินไปนะคะ ไม่งั้นจะสุกยากค่ะ จากนั้นเราก็จะนำใบตองนะคะ นำมาวางด้านบนแบบนี้ค่ะ เพื่อให้ห่อหมกของเราเนี่ยมีกลิ่นของใบตองด้วยนะคะ จะได้หอมๆค่ะ แล้วก็เอาฝาหม้อนะคะ ปิดลงไปตรงกลางแบบนี้ค่ะ จากนั้นก็รอจนกว่าห่อหมกของเราจะเริ่มสุกได้สักประมาณ 90-100% เลยนะคะ เราก็จะเอาหน้ากะทิของเรานะคะ ใส่ลงไปด้านบนแบบนี้ค่ะ ตามด้วยใบมะกรูดแล้วก็พริกชี้ฟ้า วิธีการทำห่อหมกกระทะแบบนี้ที่สำคัญมากๆเลยก็คือการควบคุมไฟค่ะ ให้เพื่อนๆใช้ไฟอ่อนนะคะ คอยสังเกตดูนะคะ ถ้าเราใช้ไฟแรงจะทำให้ห่อหมกของเราเนี่ยไหม้ก่อนที่จะสุกถึงด้านบนนะคะ พอใส่หน้ากะทิเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ใช้วิธีเดิมเลยค่ะ มาม่าจะใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ 1-2 นาที ห่อหมกของเราก็เสร็จเรียบร้อยพร้อมทานค่ะ หลังจากนั้นเราก็ตักขึ้นจากกระทะได้แบบนี้เลยนะคะ ง่ายแล้วก็สะดวกมากๆค่ะ เดี๋ยวมาม่าจะมาทำให้ดูอีกกระทะหนึ่งค่ะ กระทะนี้นะคะเราก็จะใช้เป็นส่วนผสมนะคะ เพิ่มเติมก็จะมีกุ้งสดใส่ตามลงไปด้วยค่ะ วิธีการทำนะคะ ขั้นตอนก็เหมือนกันเลยค่ะ ใส่ผักแล้วก็ใส่ส่วนผสมนะคะ จากนั้นก็จัดเรียงกุ้งของเราใส่ลงไปด้านบนให้ทั่วๆเลยนะคะ จำนวนมากน้อยแล้วแต่ความชอบได้เลยค่ะ จากนั้นก็เอาใบตองนะคะ วางลงไปแล้วก็ปิดทับด้วยฝาหม้ออีกรอบหนึ่งค่ะ ถ้าเราใส่กุ้งแบบนี้นะคะ เราก็จะใช้เวลานานขึ้นเล็กน้อยนะคะ ให้เพื่อนๆรอจนกว่ากุ้งของเราจะสุกดีค่ะ จากนั้นค่อยโรยหน้ากะทิลงไปแบบนี้นะคะ แล้วก็โรยใบมะกรูด แล้วก็พริกชี้ฟ้าค่ะ จากนั้นก็ปิดทับด้วยใบตองนะคะ แล้วก็อบต่ออีกประมาณ 1-2 นาทีก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ วิธีการทำห่อหมกแบบนี้เหมาะมากๆกับเพื่อนๆที่ไม่มีอุปกรณ์ในการทำนะคะ อย่างเช่นซึ้งหรือว่าเตาย่างค่ะ หรือว่าเพื่อนๆที่อยู่หอนะคะ หรือว่าในต่างประเทศ เราจะใช้ใบตองแค่นิดเดียวนะคะ หรือว่าถ้าไม่มีก็ไม่ต้องใช้ค่ะ จะใช้เป็นฟอยล์นะคะ แปะลงบนด้านบนแบบนั้นก็ได้ค่ะ แต่ถ้ามีใบตองน้อยๆแบบมาม่าแบบนี้นะคะ เราก็เอาใช้แปะด้านบนแค่นี้เองนะคะ เราก็จะได้กลิ่นหอมๆจากใบตองด้วยนะคะ ยังไงก็อย่าลืมไปลองทำตามกันดูนะคะ ถ้าถูกใจคลิปนี้มาม่าก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปต่อไปของมาม่าค่ะ สำหรับคลิปนี้มาม่าต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เราพบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ